สวัสดีค่ะ แม่ดาก็มาสอยใบอ้อยออกเนาะ มาสอยใบอ้อยออกแล้วก็ จะเอารื้อตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่ามันทับดอกไม้หมดแล้วเนาะ แต่มันต้องเอามีดอิโต้มาเนาะ แล้วก็ทับป่าเห็ดด้วยนะคะ เอฟ ซี อุ้ย เอาหักหักโอ้ยเนาะ มันสิหักแล้วนี่ ดึงไปดึงมานี่ แล้วก็ นี่แม่ดาพัฒนาตรงนี้นะคะ เอฟ ซี โอ้ย เจอเห็ด โอ้ย นี่ กองมาขี้หินนี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ เอฟ ซี แม่ดา เมื่อเช้านี้แม่ดาก็มาเก็บอยู่แต่ไม่เห็นนะ เพราะว่ามัน มันหก แล้วมันก็มุดอยู่ในข้างล่างนี่ โอ้ย อันนี้ก็ผลไม้นะคะ เอฟ ซี นี่ กินได้นะนี่ อืม หวานหวาน ว้าว เห็ดเผาะหรือเปล่านี่ ทำไมมันดอกใหญ่แท้ โอ้ มันมีรากด้วยนะ เอฟ ซี ถ้าเห็ดที่มีรากนี่เขาบอกว่ากินไม่ได้ ความจริงเห็ดมันต้องไม่มีรากเนาะ โอ้ นี่นะ เอฟ ซี นี่ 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 ยิ่งเปิดดูยิ่งเห็นนะนี่ ว้า โอ้โห โอ้ย เก็บออก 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 โอ้โห นี่ เห็ดทั้งนั้นเลยนะ เอฟ ซี ว้า ได้แกงอีกแล้วเห็ด เก็บเห็ดอีกรอบก่อนนะ มันก็แตกขึ้นมาเพาะเยาะพะแยะพะเยาะพะแยะ โอ้โห งามงาม มาเก็บเห็ดด้วยกัน เอฟ ซี เอ้ย แต่เห็ดอันนี้กินไม่ได้นะ อันนี้เห็ดปลอม นี่เห็ดจริงนะ เห็ดน้ำหมากนะคะ เอฟ ซี แม่ดาก็พยายามรื้อตรงนี้นะ เพราะว่า รื้อออก รื้อออก ป่าเห็ดทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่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 ดอกหนึ่ง นี่ แม่ดาก็พยายาม พยายามรื้อตรงนี้ออกให้มัน ให้มันเจอเห็ด โอ้แต่ว่าหกหลายเนาะ ต้องเอามีดอิโต้มา กลัวเหมือนกันนะนี่ หกโพดเลย มันจะขึ้นอีกเยอะอยู่นะนี่ นี่ มัน มันยังเล็กอยู่เนาะ มันจะขึ้นอีกเยอะอยู่นะ เอฟ ซี ถ้าเราทำให้มัน โล่งๆเนาะ ถ้าเราทำให้มันโล่งๆ รื้อออก โอ้ นี่ เอฟ ซี เห็นไหมนี่ นี่ มันอยู่ตามนี้แหละ มันก็จะมุดขึ้นมาในดิน โอ้ย นี่ โอ้เยอะเลยนี่ ดอกเล็กดอกน้อยมันเลย โอ้ได้เยอะอยู่นะ เอฟ ซี มีแต่สวยๆอุ้ยดอกน้อยดอกนี้ก็ ขึ้นมาตามหินหมดละ นี่ เห็นไหม โอ้ ดอกน้อยดอกน้อยดอกน้อย เสียดายจังเลย เสียดายจังเลย แถวกองนี่แหละมันจะขึ้นเยอะอยู่ นี่ โอ้ยนี่ เอฟ ซี กระต่อมมันนี่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นพืดลืดอยู่เต็มเนี่ย โอ้ยน่าจะรื้อยังไงเนาะนี่ มันต้องรื้อป่าอ้อยออก โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว นี่นะคะที่มันเก็บไปแล้วเมื่อเช้านี้เนาะ มันก็ขึ้นอีกนะนี่ มันก็ขึ้นอีก เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เลย โอ้ยยังดินแตกขึ้นมาอีกเยอะเลยนะ เอฟ ซี เราก็เก็บเอาแต่ดอกใหญ่มันเนาะ เราก็เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน ดอกน้อยๆมันก็ไม่เอา เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกเยอะ อุ้ย โอ้ย ดึงหญ้าละบิดออกเลยพี่น้อง นี่ ดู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  โหดินแตกเป็นจุ่มอยู่เลย ป้า โห ออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆผู้ ออกเยอะมากเลย นี่ตรงนี้ก็ ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เลยนะเนี่ย เอฟ ซี ใบหญ้า ใบหญ้ามันบังเนาะ โอ้ย ยังออกอีก นี่ จุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มมัน จ้า จ้า อันนี้เอาไว้ให้มันโตเนาะ เอฟ ซี เนาะ มันน้อยโพด มันน้อยอยู่ นี่ โอ้ ขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เลยนะนี่ โอ้ นี่ เอฟ ซี นี่ ปาดโอ้ ขึ้นเต็มหมดเลยนี่ นี่ ขึ้นดีขนาดเลย นี่ แถวนี้ก็ขึ้น ขึ้นอีกเยอะ แล้วสีขาวนี่ล่ะ กินได้ไหม อืม เห็ดอันนั้นนะพี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดยาง เห็ด เห็ดข่าเนาะ นี่มันมี มันมียาง เห็ดข่า อุ้ย ดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ นี่ ดอกนี้ดอกใหญ่นะ เอฟ ซี ปาด พี่ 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 เอ้า รูอะไรนี่ ฮะ นี่ นี่ ดอกใหญ่เลยนะ เอฟ ซี นะ อุ้ยยังออกอีกเยอะเลย ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วถ้วยหนึ่งนะคะ อันนี้จะแกงให้ป้าสวนผักนะ เพราะว่าแม่ดากินแล้วนะคะ รอบนี้จะแกงให้ป้าสวนผักตอนเย็น นี่พอดีแกงเลยนะ เอฟ ซี กำลังสวยๆงามๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาเอาทางนี้เนาะนี่ โอ้โหรกจังเลย